ตอนที่ 251 หอคอยดวงดาวออกมาแล้ว จักรพรรดิชิงยืนอยู่ที่นั่นและแสงดาบที่ไม่มีที่สิ้นสุดก็รวมตัวกันอยู่รอบตัวเขา เขาเองก็เหมือนกับดาบและแม่น้ำโลหิตอันทรงพลังไม่สามารถกัดกร่อนมันได้แม้แต่น้อย รูปแบบการสังหาร 3,000 ครั้ง อาณาจักรเสาสวรรค์ จักรพรรดิชิงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ และรูปแบบดาบก็เปลี่ยนไปทันทีในแม่น้ำโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด เสาสวรรค์ที่รวมตัวกันพร้อมกับแสงดาบตั้งขึ้น เสาแต่ละต้นมีความสง่างามอย่างยิ่ง และสูงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด และรองรับโลกที่กว้างใหญ่ เสาสวรรค์ 36 ต้นหรือ หลัวเฟิงมองดูเหตุการณ์ตรงหน้าเขาด้วยความประหลาดใจ โลกอันกว้างใหญ่นี้มีเสาสวรรค์ 36 ต้นค้ำยันท้องฟ้า กักขังแม่น้ำโลหิต อันกว้างใหญ่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดจนแน่นหนาและยิ่งใหญ่ ท่านหยินเหอนี่คือเสาหลัก 36 ต้นของอาณาจักรเสาหลัก สวรรค์ที่ข้าเข้าใจ ข้าเข้าใจไปบ้างแล้ว และรวมพวกมันเข้าในรูปแบบ ตี้ชิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ดูสิมันทรงพลังขนาดไหน ด้วยเสา 36 ต้นเป็นรากฐาน มันจึงค้ำจุนโลก เอาไว้รูปแบบดาบโลกนี้ช่างพิเศษจริงๆ หลัวเฟิงสัมผัสได้ถึงจิตสังหารที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งบรรจุอยู่ในเสาแสงดาบ 36 ต้น และหัวเราะ แต่สายเลือดของข้าไม่ง่ายอย่างนั้น จงลุกโชน จิตสำนึกทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ของหลัวเฟิงรวมเข้ากับแม่น้ำโลหิต อันไม่มีที่สิ้นสุด ในขณะนี้แม่น้ำโลหิตอันไร้ขอบเขตทั้งหมดนั้นเปรียบเสมือนงูเหลือมขนาดใหญ่ และจู่ๆงูเหลือมก็สะบัดหางของมันแม่น้ำโลหิตอันไร้ขอบเขตทั้งหมดนั้นส่งเสียงหวีดและฟาดเสาไฟดาบหนึ่งต้น ปัง เสาแสงดาบนี้สั่นไหวอย่างกระทันหัน และมีรอยแตกร้าวมากมายปรากฏขึ้น แม่น้ำโลหิตนี้ลึกลับขนาดนั้นเลยเหรอ ตี้ชิงตกใจอย่างลับๆแม่น้ำโลหิตที่ดูเหมือนเรียบง่ายกลับแกว่งหางไปมา แต่ในความเป็นจริง พลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดยังคงรุกรานต่อไป ขีดจำกัดสูงสุดของพลังของทวีปต้นกำเนิดไม่ใช่การระเบิดของการโจมตี มันคือการระเบิดอย่างต่อเนื่อง หรือการรัดคออย่างรุนแรง หรือการทะลวงของสตรี หรือการบดขยี้หน่วยพื้นฐานที่สุด ขีดจำกัดพลังของการระเบิดอย่างต่อเนื่อง และมันเป็นการผสมผสานของความลึกลับต่างๆ เพียงแค่แกว่งหาง รอยแตกก็ปรากฏขึ้นบนเสา ปัง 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 แม่น้ำโลหิต อันกว้างใหญ่กลิ้ง และฟาดอย่างไม่ระมัดระวัง เหมือนกับงูตัวใหญ่เสาแสงดาบก็เริ่มพังทลายลง และไม่สามารถทรงตัวได้เลย พลังนี้มัน นี่หรือคือความแข็งแกร่งของจักรพรรดิชิงและเจ้าแห่งกาแล็กซี่ เหล่าเทพอื่นๆ จากทวีปต้นกำเนิดต่างเฝ้าดูเหตุการณ์นี้จากระยะไกล รวมถึงจักรพรรดิแห่งดินแดนโบราณแห่งหยานเฟิง และกษัตริย์แห่งดินแดนโบราณแห่งเล่ติ้ง และพวกเขาทั้งหมดรู้สึกหายใจไม่ออก เสาแสงดาบที่สูงอย่างไม่มีที่สิ้นสุดและแม่น้ำโลหิตที่กว้างใหญ่และเหลวไหลล้วนเป็นพลังที่พวกเขาไม่สามารถต้านทานได้ นี่คือพลังที่อยู่เหนือราชาเทพ จักรพรรดิชิง และเจ้าแห่งกาแล็กซี่ช่างน่ากลัวเกินไป เหล่ากษัตริย์พระเจ้าเหล่านี้ก็สั่นสะท้าน สัตว์ร้ายแห่งโลกของดินแดนเทียนมู่ก็เฝ้าดูอยู่จากระยะไกลเช่นกัน ไม่ว่าข้าจะฝึกฝนหนักเพียงใดข้าก็ไม่สามารถทำลายอุปสรรคนี้ได้ ข้ากินและดื่มตลอดทางจนถึงอาณาจักรสูงสุด แต่แล้วข้าก็ติดอยู่ในอาณาจักรสูงสุดตลอดไป เมื่อเทียบกับสองคนนี้แล้วข้าตามหลังอยู่ไกลมาก ตั้งแต่แรกเริ่มข้าไม่ได้พึ่งพาความเข้าใจและการฝึกฝนของตัวเอง ทันใดนั้นข้าต้องพึ่งพาตัวเองเพื่อ ก้าวจากขั้นสูงสุดไปสู่ระดับเหนือราชาเทพ ความเป็นไปได้นั้นต่ำมาก เหนือราชาเทพหรือเจ้าแห่งหมื่นอาณาจักรก็เฝ้าดูอยู่จากระยะไกลเช่นกัน บนพื้นฐานของเส้นทางที่สมบูรณ์ ดูดซับความลึกลับอื่นๆ รวมเข้ากับเส้นทางของข้าเอง และทำให้เส้นทางนั้นไปได้ไกลขึ้น แต่ขั้นตอนนี้ยากเกินไป ถนนที่สมบูรณ์นั้นก็สมบูรณ์แบบแล้ว การรวมความลึกลับอื่นๆ เข้าด้วยกัน มักจะไม่จำเป็นพลัง จะไม่เพิ่มขึ้น แต่จะลดลง เจ้าแห่งหมื่นอาณาจักรสามารถผสานความลึกลับบางอย่างเข้าไปในเส้นทางได้ และพลังสามารถเพิ่มขึ้นได้เล็กน้อย แต่เห็นได้ชัดว่ามันไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ บางทีข้าคงต้องออกจากทวีปต้นกำเนิดและไปดูโลกอื่นบ้าง เจ้าแห่งอาณาจักรหมื่นอาณาจักรคิด ก่อนหน้านี้มีเพียงคนเดียวที่แข็งแกร่งกว่าเขาในยุคนี้ คือตี้ชิงและตอนนี้มีหลอร์ดแห่งกาแล็กซี่อีกคนหนึ่ง เจ้าแห่งหมื่นอาณาจักรมีหัวใจนักผจญภัย จักรพรรดิชิงจ้องมองไปยังแม่น้ำโลหิตอันยิ่งใหญ่นี้ ส่งเสียงคร่ำครวญอย่างไม่ใส่ใจ กวาดไปในทุกทิศทาง แม้แต่เสาแสงดาบ 36 ต้นของพระองค์ก็ยังพังทลายลงมาทีละต้น ไม่สามารถต้านทานพลังที่น่าสะพรึงกลัวนี้ได้ พระองค์อดไม่ได้ที่จะยิ้ม พี่หยินเหอแม่น้ำโลหิตของท่านช่างพิเศษ จริงๆ ข้าจะใช้รูปแบบที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณัติสังหาร 3,000 นี้ 3,000 โลก ทันใดนั้นเสียงก็เงียบลองอ แสงดาบนับพันล้านปรากฏออกมา พร้อมกับความลึกลับที่ไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งก่อตัวเป็นกลุ่มแสงดาบขนาดใหญ่ หืม ใบหน้าของหลัวเฟิงเปลี่ยนไปเล็กน้อย ในบริเวณกว้างใหญ่โดยรอบนั้นมีโลกที่เต็มไปด้วยเสียงนกร้องและดอกไม้บาน พร้อมด้วยแผ่นดินท้องฟ้าภูเขา และแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตธรรมดาบางชนิดที่ถือกำเนิดขึ้นอย่างไม่มีที่สิ้นสุด สิ่งมีชีวิตที่เกิดมาล่ะ หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจ 3,000 โลกสามารถวิวัฒนาการทุกสิ่งทุกอย่างในโลกได้ แม้ว่ามันจะอยู่ห่างไกลจากการดำเนินการของกฎสูงสุด แต่ก็สามารถถือได้ว่าเป็นความเข้าใจเล็กน้อยเกี่ยวกับขนสัตว์ จักรพรรดิชิงปรากฏตัวในโลกนี้และยิ้มให้หลัวเฟิง แม่น้ำโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดในโลกนี้ไหลผ่านเกือบครึ่งหนึ่งของโลก แต่ถูกกดทับด้วยกฎเกณฑ์ที่มองไม่เห็น พลังของทั้งโลกกำลังกดทับแม่น้ำโลหิต และแม่น้ำโลหิตก็กลายเป็นแม่น้ำที่กลิ้งไปมาอย่างยากลำบาก พลังทั้งโลกกำลังยับยั้งแม่น้ำเลือดนี้ จิ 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 ในแม่น้ำเลือดมีแสงดาบที่กระพริบมากขึ้น ทำลายสายพลังของแม่น้ำเลือด แต่แม่น้ำเลือดเต็มไปด้วยพลังชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อสายพลังถูกทำลายมันจะฟื้นคืนสายพลังขึ้นมา สายเลือดอันไร้ขอบเขตของข้ากำลังดิ้นรนทุกการเคลื่อนไหว และมันถูกระงับไว้อย่างสมบูรณ์ หลัวเฟิงรู้สึกประหลาดใจมาก นี่คือสายเลือดอันไร้ขอบเขตที่ขับเคลื่อนรูปแบบลับในหอคอยแห่งดวงดาว แต่มันถูกระงับไว้ ท่านหยินเหอสายเลือดของคุณลึกลับมากอยู่แล้ว และในแง่ของขอบเขตถือได้ว่าเป็นขั้นเริ่มต้นของจักรพรรดิเทพ ตี้ชิงกล่าว ภายใต้ขีดจำกัด พลังของทวีปต้นกำเนิด แม้ว่าข้าจะมีข้อได้เปรียบเล็กน้อย แต่ข้าก็ไม่สามารถทำร้ายท่านได้เลย แม่น้ำเลือดที่ไหลไปทั่วโลก มีความแรงอย่างน่าสะพรึงกลัว ข้าไม่คาดคิดว่าข้าจะถูกกดขี่ในทวีปต้นกำเนิด หลัวเฟิงหัวเราะ ท่านตี้ชิงข้าจะทุ่มสุดตัวละนะ ท่านควรนำสมบัติลับของท่านออกมาด้วย ลุยกันเลยไหม ตี้ชิงตกตะลึง มา หลัวเฟิงยืนอยู่บนแม่น้ำโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดและตะโกน ทันใดนั้นหอคอย9ชั้นที่มืดและลึกก็เริ่มปรากฏขึ้นในแม่น้ำเลือดที่ไม่มีที่สิ้นสุด คลื่นคลื่นทันทีที่หอคอย9ชั้นนี้ปรากฏขึ้น โลกทั้ง 3,000 แห่งรอบๆก็เริ่มสั่นสะเทือนและมีรอยร้าวนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้น แผ่นดินภูเขาท้องฟ้าทุกสิ่งทุกอย่างแตกสลาย การเผชิญหน้าศัตรูครั้งก่อนของหลัวเฟิง คือการเปิดใช้งานรูปแบบลับของหอคอยแห่งดวงดาว เพื่อควบคุมร่างกายของเขา และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นแม่น้ำเลือด ขณะนี้เจ้าสามารถควบคุมหอคอยแห่งดวงดาว เพื่อต่อสู้กับศัตรูได้อย่างแท้จริง พลังนี้มัน การแสดงออกของตี้ชิงเปลี่ยนไปเขาเห็นว่า ทันทีที่หอคอย9ชั้นปรากฏขึ้น มันจะกัดเซาะโลกทั้ง 3,000 ใบ และโลกทั้ง 3,000 ใบก็เริ่มพังทลายลง นี่ไม่ใช่สมบัติลับธรรมดาธรรมดา ตี้ชิงสัมผัสได้ถึงความน่าสะพรึงกลัวของสมบัติลับชิ้นนี้ หลังจากที่หอคอยแห่งดวงดาวออกมา มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กว้างใหญ่ สูงตระหง่าน หลังจากที่มันปรากฏออกมา มันก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทำให้ 3,000 โลกพังทลายลง และมันก็ยังคงใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ บดขยี้ทุกฝ่าย ไม่สามารถใช้รูปแบบการสังหาร 3,000 รูปแบบของตี้ชิงได้อีกต่อไป นี้ ตี้ชิงเงยหน้าขึ้นมองหอคอยสูง9ชั้น ซึ่งทำให้หัวใจของเขาเต้นแรง สมบัติลับนี้ต้องเป็นสมบัติลับที่ได้รับการขัดเกลาโดยชีวิต หุ่นหยวนในทวีปต้นกำเนิด การได้รับสมบัติลับประเภทนี้ในพื้นที่ที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นง่ายที่สุด พวกมันยังเป็นสมบัติลับที่เหนือกว่าระดับราชาเทพอีกด้วย มีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างสมบัติลับที่กลั่นโดยจักรพรรดิเทพ และสมบัติลับที่กลั่นโดยหยวนและคนอื่นๆ หยวนและคนอื่นๆก้าวกระโดดออกจากกรงมาเป็นเวลานานแล้ว แม้ว่าพวกเขาจะกลั่นมันอย่างไม่ตั้งใจ พวกเขาก็ยังสามารถสร้างผลปกติได้ ตัวอย่างเช่น การโจมตีทั้งหมดที่ต่ำกว่าชีวิตหุ่นหยวน รวมถึงการโจมตีวิญญาณ จะอ่อนลง 90% เอฟเฟกต์ปกติ ประเภทนี้ไม่อาจทำให้ละเอียดขึ้นได้โดยจักรพรรดิเทพ ในขณะนี้ตี้ชิงยังรู้สึกถึงกฎเกณฑ์ที่เหนือกว่าในหอคอยแห่งดวงดาวอีกด้วย มันไม่ใช่สมบัติลับที่ผ่านการกลั่นโดยจักรพรรดิเทพธรรมดาอย่างแน่นอน ลองดูแถบหนังสือ 16-9 และดูเวอร์ชั่นที่ถูกต้องในขณะนี้ กองกำลังทั้งหมดบนทวีปต้นกำเนิดมองเห็นเหตุการณ์นี้จากระยะไกล หอคอย9ชั้นปรากฏขึ้นพลังได้ไปถึงขีดจำกัดบนสุดของทวีปต้นกำเนิดแล้ว นอกจากนี้ยังมีการแทรกซึมและการกัดเซาะที่น่ากลัวอยู่เป็นประจำ เพียงแค่มองดูก็รู้สึกกลัวและสิ้นหวังแล้ว สมบัติล้ำค่าจริงๆ เผ่าพันธุ์ต่างดาวทั้งสามต่างมองดูด้วยความอิจฉา และพวกเขาก็รู้สึกโลภในใจ มันอาจเป็นสมบัติลับของการกลั่นหยวนก็ได้ น่าเสียดายที่มันอยู่ในทวีปต้นกำเนิด ในทวีปต้นกำเนิดไม่มีใครสามารถขโมยมันได้ เผ่าพันธุ์ต่างดาวทั้งสามก็ตระหนักถึงสิ่งนี้เช่นกัน ชายผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆในทวีปต้นกำเนิดตกตะลึงอย่างสิ้นเชิง เจ้าแห่งกาแล็กซี่จะสามารถเอาชนะตี้ชิงด้วยความแข็งแกร่งได้หรือไม่ ทำไมหอคอย9ชั้นนี้ถึงได้น่ากลัวขนาดนั้น จักรพรรดิและกษัตริย์ต่างรู้สึกหัวใจสั่นไหว ปรากฏว่าเขาไม่ได้ลงมือสังหารตี้หยวนอย่างเต็มที่เลยสักนิด การทำลายเจดีย์นี้ทำให้พลังของเขาน่ากลัว ท่านหยินเหอรีบไปรวบรวมสมบัติลับกันเถอะ ตี้ชิงได้ซ่อนตัวอยู่ไกลๆแล้วพูดทันที ทันใดนั้นหอคอยแห่งดวงดาวก็รวมเข้ากับแม่น้ำโลหิตอันไม่มีที่สิ้นสุดและหายไป แม่น้ำโลหิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดมาบรรจบกันที่ร่างของหลัวเฟิง หลังจากหารือกับตี้ชิงแล้วหลัวเฟิงก็แน่ใจว่าตี้ชิงไม่สามารถทำลายแม่น้ำโลหิตของเขาได้เลย ดังนั้นหลัวเฟิงจึงใช้หอคอยแห่งดวงดาวต่อสาธารณะ ในทวีปต้นกำเนิดทั้งหมดมีคู่ต่อสู้ที่คู่ควรกับการใช้หอคอยแห่งดวงดาวน้อยเกินไป หลัวเฟิงก็รู้สึกคันไม้คันมือเหมือนกัน ตี้ชิงก้าวเข้าไปใกล้หลัวเฟิงและมองด้วยรอยยิ้ม ท่านหยินเหอมีความสามารถมากจนเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะได้สมบัติลับอันทรงพลังที่อาวุโสหยวนทิ้งไว้ ข้าเองก็ได้สมบัติลับที่อาวุโสหยวนทิ้งไว้เช่นกัน แต่มันเพิ่งถูกนำออกสู่โลกภายนอกในช่วงแรกๆ ในอนาคตท่านชายหยินเหอต้องระมัดระวังเมื่อนำหอคอยเก้าชั้นนี้ออกไปสู่โลกภายนอก ตี้ชิงเตือน เพราะมันง่ายที่จะตกเป็นเป้าของชาวต่างชาติที่แข็งแกร่ง ท่านตี้ชิงท่านไม่กลัวโดนปล้นเหรอ หลัวเฟิงถาม ฮ่าฮ่าระวังหน่อยนะ ตี้ชิงกล่าวว่ายังมีสมบัติลับอีกมากมายที่ผู้อาวุโสหยวนสามารถกลั่นได้ตามใจชอบ ตัวอย่างเช่น สมบัติเหล่านี้สามารถแลกได้ในอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุด สมบัติลับบางครั้งจะถูกปล่อยออกมาในสถานที่สมบัติบางแห่ง เช่น อาณาจักรเทียนจู หลัวเฟิงเข้าใจ ตี้ชิงมองหอคอยแห่งดวงดาวของเขาว่าเป็นสมบัติลับที่ถูกแลกเปลี่ยนกันในอวกาศอันไร้ขอบเขต สมบัติลับที่แลกเปลี่ยนกันในพื้นที่อนันต์นั้นล้วนได้รับการกลั่นโดยชีวิตหุ่นหยวนและบางทีก็อาจได้รับการกลั่นโดย อาวุโสหยวนเองด้วยซ้ำ ตี้ชิงกล่าว แน่นอนว่ามูลค่าอาจสูงหรือต่ำก็ได้ มูลค่าสูงอาจเกิน 100,000 คะแนนสะสม และมูลค่าธรรมดาอาจมีราคา 2 หรือ 3 แต้มโบนัส 10,000 คะแนน สมบัติลับทุกชิ้นที่มีคะแนนสะสมมากกว่า 100,000 คะแนน สามารถทำให้เหล่าเทพจักรพรรดิคลั่งไคล้ได้ ตี้ชิงถอนหายใจ พวกที่มีคะแนนสะสม 20,000 ถึง 30,000 คะแนนนั้นพบได้ทั่วไปมากกว่า หลัวเฟิงพยักหน้า สมบัติไม่กี่ชิ้นที่มูลค่า 100,000 คะแนนในพื้นที่อนันต์นั้น ล้วนมีประโยชน์ในการหลุดออกจากกรง ข้าไม่เคยแลกสมบัติลับมาก่อน และข้าก็ไม่รู้ถึงความแตกต่างระหว่างสมบัติลับที่แลกเปลี่ยนกันในอวกาศอนันต์กับหอคอยแห่งดวงดาว หอคอยแห่งดวงดาวสำหรับผมสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่การต่อสู้ แต่คือการช่วยเหลือผมในการฝึกฝน หลัวเฟิง เข้าใจเรื่องนี้และการเข้าใจรูปแบบลับของหอคอยแห่งดวงดาว จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการฝึกฝนเส้นทางแห่งชีวิตและความตายของเขา ดังนั้นแม้ว่าเขาจะออกไปผจญภัยนอกโลกต้นกำเนิด หลัวเฟิงก็ไม่มีความตั้งใจที่จะนำหอคอยแห่งดวงดาวไปกับเขาด้วย ตราบใดที่หอคอยแห่งดวงดาวยังคงอยู่ในทวีปต้นกำเนิดไม่มีใครสามารถขโมยมันได้ ท่านตี้ชิงมีผู้ฝึกฝนคนใดสามารถแลกรับสมบัติลับที่มีคะแนนสะสมเกิน 100,000 คะแนนได้หรือไม่ หลัวเฟิงถาม ทวีปต้นกำเนิดของเรานั้นไม่มี แต่โลกต้นกำเนิดอื่นมี ตี้ชิงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ผู้อาวุโสหยวนได้ทิ้งพื้นที่อันไร้ขอบเขตไว้ในโลกต้นกำเนิดมากมาย โลกภายนอกยอมรับว่า ขีดจำกัด คะแนนสะสม 100,000 คะแนนในพื้นที่อันไร้ขอบเขตนั้นเป็นขีดจำกัด และสมบัติที่ถึงขีดจำกัดนี้ทุกชิ้นนั้นมีค่าอย่างยิ่ง และอาจช่วยให้คุณหลบหนีจากกรงได้ด้วยซ้ำ น่าเสียดายที่การเข้าถึงคะแนนสะสม 100,000 คะแนนนั้นยากเกินไป หลัวเฟิงก็เห็นด้วยเช่นกัน มันก็เป็นเรื่องยากจริงๆ จิตวิญญาณของข้าทะลุทะลวง และข้ายังได้รับคะแนนสะสม 100,000 คะแนน แต่ข้าไม่สามารถแลกคะแนนสะสมทั้งหมดเป็นสมบัติชิ้นเดียวได้ มรดกพิเศษ และมรดกที่สมบูรณ์แบบในคลังสมบัติ อวกาศอนันต์ก็มีเสน่ห์มากเช่นกัน สมบัติลับที่มีมูลค่าอย่างน้อย100,000คะแนนสะสมนั้น ช่างหายากเสียจริง